ทุกคนรู้ไหมหนู <laughs> พูดต่ออีกแล้ว คือหนูจะบอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่หนูอะทำแบบ <laughs> ไม่รู้ ไม่ใช่ทำไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้นะ แต่แบบ <laughs> ไม่เคยทำไม่ค่อยทำสิ ไม่ค่อยทำก็คือแบบไม่ค่อยทำ mini heart แล้วเวลาที่แบบแฟนคลับอะ <laughs> หนูแบบขำมากเป็นเป็นบ่อยมากก็คือแชร์มาก็แบบยืนอยู่แล้วแฟนคลับก็เรียกแบบหันมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบชู mini heart ว่าแบบเอ้ยทำ mini heart ให้กล้องหน่อยสิ <laughs> อะไรแบบเนี้ยคือแชร์มาเป็นแบบแบบแบบ ไม่ชอบ mini heart ไม่ใช่ไม่ชอบแต่แบบไม่อยากทำอะแบบไม่กล้าทำไม่รู้ แต่แบบทำหัวใจได้นะ แต่ mini heart แบบไม่รู้อะ แล้วก็แล้วก็มีตอนหนึ่งที่แชมไปถ่าย ถ่ายปีใหม่ใช่ไหมแล้วพี่พี่พี่ที่แบบดูแลตอนแบบถ่ายถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยทำท่านี้ทำท่านี้สิคะแบบทำท่านี้ได้นะอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแชมแบบค่อนข้างเกรงคนเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยช่วยคิดท่าแล้วเขาก็บอกว่าทำ mini heart ไหมอะไรเงี้ยแชมก็แบบเออแชมแชมแชมทำแบบแบบแบบนี้แทนได้ไหมคะ แชมก็เลยทำแบบนี้ไปเพราะว่าแบบ <laughs> ไม่รู้ ทุกคนช่วยหน่อยสิว่าหนูจะทำไงถึงจะทำ mini heart ได้ หนูไม่ได้เขินนะ แต่ว่าแบบเพราะหัวใจหนูก็ทำใช่ไหม <laughs> ดื้อไง ไม่ดื้อแต่แบบ <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบแบบเนี้ยทำได้ แต่แบบ mini heart แบบ มือมันไม่ไป <laughs> ใครท่าโกหกไม่ถ้าค่อยท่าโกหกจะเป็นแบบแบบนี้ถ้าแบบแบบนี้ไม่ใช่โกหก แต่แชร์มาทำแล้วเขาไม่เคยเอามาเป็น photo set เลย <laughs> รู้ไหม เรื่องราวของ mini heart ใช่เรื่องราวของ mini heart เป็นงี้จริงเพื่อแบบ กลัวแบบแฟนคลับสงสัยไงว่าแบบว่า เอ้ยทำไมไม่ทำ mini heart สักทีแบบให้ทำ mini heart อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำเหมือนท่าจีบ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ <laughs> เศร้าเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าไม่ทำอ่ะ <laughs> ไม่อยากทำอ่ะ ชูช็อตทุกคนก็ไม่ต้องให้ทำ mini heart นะ ทุกคนห้ามแกล้งนะแบบ <laughs> เผยจริงเผยไต คือแบบตอนแรกก็ว่าจะแบบเอ้ยเกรงใจไม่บอก แต่ว่าก็บอกหน่อยดีกว่าก็ทุกคนเสียใจว่าทำไมเจี๊ยบไม่ทำให้อะไรอย่างงี้ ขอหนึ่งหัวใจก่อนไป ได้สิก็แชมแบบปกติแชมจะทำแบบอะไรอย่างนี้อย่างนี้อะไรใช่ไหมแต่แบบ mini heart ไม่ได้จริงๆถ้าแบบเนี้ยแช่ว่าทำจริงๆนะทำแบบเป็น photo set อะแต่เขาไม่เอาเลย <laughs> ตลกเขาคงแบบถ้าอะไรน้องแชมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแชมขายของก็ได้ถ่าย champoo ทำท่าหัวใจน่ารักมากใช่ปกติ แต่แบบก็เคยทำ mini heart อยู่นะ แต่ก็แบบเกรงๆอะ <laughs> แบบ ไม่รู้ ทำไมเหมือนกัน เราทำท่าหัวใจได้หมดเลย ยกเว้นมินิฮาร์ทไม่รู้ทำไมงงเหมือนกันงงเหมือนกัน แชมก็อยากรู้มีใครเป็นบ้าง